ได้จ้ะ มาแล้ว เริ่มเลย
โอเคครับ
อะไรจะทักทายทุกคนก่อน
อ่ะสามสองหนึ่ง
อ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ้าว
<laughs> อะไรอะไร
อ่ะโอเคอ่ะเป็นยังไงบ้างคะอ่ะพูดถึงกิจกรรมวันนี้ที่ได้แบบมาเล่นเกมเนาะแล้วก็มาเจอแฟนๆด้วย
อ่ะ
อ๋อกิจกรรมวันนี้ก็ได้มีการแบบเดินแบบของ Buck Off นะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่แบบได้มาร่วมเดินแบบกับ Buck Off นะครับ
อืม
แล้วเอ้ยเอ้ยสุดท้ายก็คือแบบวันนี้แบบแฟนๆเยอะมาก
เยอะมาก
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบมาเยี่ยมมาหาเรากันนะครับผม
มาเยี่ยม
เฮ้ยเอา
เยี่ยมอีกแล้ว
อ่าอ่ะมาเสริมไหมลูก
จริงๆก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับ Buck Off เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เสื้อผ้าค่อนข้างแบบอ่ะเหมาะกับตัวผมหรือเหมาะกับทุกคนเลยจริงๆ เพราะว่าแบบอย่างผมอะใส่กางเกงยีนอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็แบบ รู้สึกว่ายีนมันใส่ได้ทุกโอกาสอะครับแล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ชอบใส่ยีนอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าพอได้มาร่วมงานกับ
ครับผม
Buck Off ก็ชอบฮะชอบยีนเขา
สกาย
ครับก็อย่างที่บอกก็คือมีเดินแบบครับก็คือผมเป็นคนที่ชอบเดินแบบอยู่แล้วนะ แล้วก็พอได้มาเดินแบบ แล้วก็ได้มาเป็นส่วนร่วมของ Buck Off ก็ดีใจมากๆครับ
อ่ะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาที่เขาเชิญมาร่วมงานนี้ครับก็ ถ้ามีอีกก็ทำให้เต็มที่กว่านี้
อ่ะเมื่อกี้ผู้อ่านบอกแล้วนะว่าจองตัวแล้วนะพวกเราเป็นยังไงบ้างเออความฮอตนี้
โอ้ย ก็
จริงๆก็
ต้องขอบคุณ Buck Off ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ปายเมื่อกี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็คือพร้อมเขาเรียกพร้อมเลย
พร้อมครับพร้อมเสมอ
พร้อม
พร้อมใช่ไหมเพราะเราก็คือชอบสไตล์นี้กันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
วันนี้นอกจากมาเดินแบบแล้วยังเล่นกงเล่นเกมมีทั้งโชว์ skill วาดภาพ
ใช่ครับ
อ่า
แต่ผมว่าวาดภาพผมโดนขี้โกงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่วาดภาพผมได้วาดการ์ตูนครับซึ่งมันเป็นอันที่ยากมากนะครับ
อ่า แต่ว่าเขาไปเก่งอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ
ไม่เก่งมั้งฮะผมว่าแฟนคลับเขาแฟนคลับเขาเก่งอยู่แล้วด้วย
อ่าแต่ส่วนขาฝั่งแบบจ้องตานี่คือต้องไงสกายใช่ป่ะคะ
ระดับผมแล้วครับไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
ตาแป๋วฮะ
อ่ะแล้วเชนล่ะถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรเนอะวันนี้เพราะว่าอ่อนอ่อนให้หรือเปล่าแบบยอมหรือเปล่า
วันนี้ไม่ใช่วันของผมครับผมเต็มที่แล้วแหละ
แล้ววันแล้ววันไหนจะเป็นวันของเชน
วันหน้า
วันหน้า
นะ
วันหน้าครับวันหน้า
อันน่า
อ่ะเดี๋ยวรอดู
กฎของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองนะเชน
ใช่
อืม
อ่าแล้วคนชนะ
ก็ดูแลกัน
อ้าวเน้นจิ้นนะเนี่ย
อ่ะอัปเดตซีรีส์เราหน่อยค่ะเป็นยังไงวันนี้เรา อี พี
สิบสามครับ
สิบสามนะฮะ
เป็นไงคะใกล้แล้ว
โอ้แต่ต้องบอกว่าแบบยังไงอ่ะ มันจะเข้มข้นมากขึ้นจนถึงแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบห้าเนี่ยจะเป็นแบบ อี พี ที่แบบเคลียร์ทุกอย่าง แต่ว่าไม่บอกว่าเคลียร์อะไร
อืม จะบอกว่า
<laughs> ต้องรอติดตามเอาเองนะครับผม
เอาจริงๆอ่ะสาม อี พี สุดท้ายจะบอกว่ามันมีหลายซีนที่มันเดือดมาก อยาก spoil แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปรอดูฮะ
ค่อนข้างเดือดอีกนิดนึงคือต่อยกันแล้ว
แบบ ไม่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 ใช่เดือดแบบนั้นหมายถึงว่า คือมันเข้มข้นมาก
ใช่
ในซีนอะไรอย่างงี้อยากให้ไปรอติดตามกันดูฮะ
เรียกว่ามีหลายอารมณ์
หลายอารมณ์มากแล้วก็คืออาเป็นซีนที่แบบผมว่าหลาย ๆ คนรอดู
ครับผม
ซีนในตำนานหรือเปล่า
อุ๊ย
ตำนานก็มีฮะมีเยอะเหมือนกัน
ตำนานมีไหมอ่ะมีปะ
ก็ เอ้ย
มี
ก็ อี พี สุดท้ายไง
อาจจะมีแบบรูป before after อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับ
อ่าเอออ่ะแล้วฝั่งนี้ล่ะยังขมอยู่หรือเปล่ารู้สึกว่าเราก็จะขมอยู่นะ
ครับผม ก็ ก็ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์กับพ่ออยู่ครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าถ้าเคลียร์เสร็จก็คงหวานต่อแล้วครับ
อ่าอันนี้ spoil แล้วนะว่าขมนิดเดียวแล้วเดี๋ยวหวานแล้ว
จบดีไหม
จบดีมากเออ
อาจจะจบแบบ bad ending หน่อยตรงนู้น แต่ของผมก็ happy หรือเปล่า ก็ต้องติดตามชมทางช่อง เก้า เอ็ม คอต เอช ดี กว่าสามสิบนะครับ
เรากักอะไรอยู่หรือเปล่าฮะโล่
อ้าว
อะไรนะครับ
เรากักอะไรอยู่หรือเปล่า
กักผมกักเนี่ยผมกลัว spoil <laughs> ผมกลัวหลุด
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปดูกันเอง
ใช่
อ่านอกจาก อี พี สิบสามคืนนี้แล้ว อี พี Final ของเราที่บัตรโซเอาแล้วนะเราเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
อ่า
ก็มี
Final อี พี เตรียมความพร้อม
ก็มี มีซ้อม
มีซ้อมครับ
เฮ้ย
ซ้อม
บอกได้ไหม
จริงโอ
ได้
ได้
ซ้อมซ้อมอะไร
จริง ๆซ้อมหนักมาก
ซ้อมอะไร
ใช่
ซ้อมโชว์
ซ้อมโชว์ อ่ามีโชว์
ซ้อมโชว์ที่ที่จะแสดงให้พี่ๆดูในวันนั้น
แสดง
อ่า
ก็โห
เยอะ
ช่วงนี้ก็ต้องจัดแจงเวลาตัวเองดีๆอะครับ เพราะว่าต้องไปซ้อมโชว์ด้วย แล้วก็
ต้องเรียนหนังสือด้วย
มีออกเรียนหนังสือด้วยออกงานด้วยก็ต้อง
ใช่ ต้องเรียนหนังสือด้วย
ก็ต้อง manage เวลาตัวเองดีๆฮะ
ใช่
โปรเกรสเรียนไหมครับ
โปรเกรสเรียน
คนนี้เขาระดับนี้
เรียนครับเรียน
เรียนเก่งอยู่แล้ว มีคนช่วยติว
เกรด เฮ้ย ใครอะ
ไม่บอกหรอก
อ่ะโชว์โชว์ของพวกเราเนอะยี่สิบเจ็ดคนมันจะแบบว่ากลมกล่อมอะไรยังไงแค่ไหนคะเยอะมาก
กลมกล่อมยังไง
เราไม่ spoil ดีกว่า
อยากอยากให้ไปดูอยากให้ไปดู
spoil นิดนึงแล้วกันเนอะเออ
ต้อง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 แบบ คนที่ได้บัตรมาก็ต้องแบบ ไปรอชมมันเองกำบัตรไปให้แน่นแต่อย่าแน่นอย่าอย่าแน่นเยอะเดี๋ยวบัตร
กำบัตรไว้ให้แน่
เดี๋ยวยับ
เปื่อย
พัง
เดี๋ยวเปื่อย
อืมเดี๋ยวยับ
ครับผม
เราได้เราได้เจอกันครบ ยี่สิบเจ็ด คนเพื่อแบบว่าเตรียมการซ้อมสำหรับ อีพี
อ่า
สุดท้ายยัง
อืม
ก็
งานซ้อมสอง อี พี สุดท้ายเหรอครับอ่า
เรื่องของโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อมครบกันซ้อมครบทุกคนหรือยังเจอกันครบหรือยัง
เออมาเจอกันครบหรือยัง
อ่าผมไม่แน่ใจว่าซ้อมครบทุกคนหรือยัง
ถ้า เจอ ถ้าเจอยังเจอไม่ครบอะครับ เพราะว่าเวลามันซ้อมเขาแบบแยกซ้อมเป็นโชว์ๆอะไรแบบนี้
อ่าแล้วใครเจอกับใครเหรอ
ใช่ ใช่
ก็
ก็แน่นอนว่าต้องเป็นคู่คู่ไปฮะเพราะว่าสองเป็นคู่
อ๋อ ต้องอ่าแสดงว่าต้องมีโชว์
คู่คู่หรือเปล่า
ไม่
อ่า
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ไม่ทันละไม่ทันละ
ของโปเกตจะเป็นโชว์พี่ใช่ไหม
ใช่
สามคน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
กับเอิญนะ
ไม่รู้จริงๆ
แล้วพีทอะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เรารู้ไหมว่าเราโชว์อะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ครับ
ไม่เรารู้ไหมว่า final อี พี คือวันที่เท่าไหร่
อันนี้ก็ไม่รู้ครับ อันนี้รู้อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
รู้รู้รู้บ้างรู้บ้างจะบอกว่าอ่าโชว์วันที่ยี่สิบเอ็ดมันจะเป็นการแบบรีบ performance ของแต่ละคนมาให้
อืม
เยอะที่สุดแบบว่า
ใช่
แสดงเขาเรียกว่าอะไรอะ
จะทุกคนก็จะได้เห็นแบบ
ประสิทธิภาพของพวกเราประสิทธิทำไมใช้คำแปลกจังวะ
ประสิทธิภาพของพวกเรา
ประสิทธิภาพอ่ะอ่ะโอเคปีนี้ก็ถือว่าแบบว่าเป็นปีทองนะใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ยปีหน้าแต่ละคนแบบว่าคาดหวังอะไรยังไงกันบ้างดีกว่า
ครับผม
ปีหน้าเหรอฮะ
ปีหน้าคาดหวังอะไรกันบ้าง
อ่ะทีละคนเลยก็ได้ลูก
ผมคาดหวังว่าอาจจะแบบยังไงอ่ะ
อ่า
ผม
มีผลงานต่อไหม
อันนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะพวกเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ผลงานต่ออะ
เอาเอาสิ่งที่เอาสิ่งที่เราคาดหวังว่าปีหน้าเราจะยังไงเพราะว่าปีนี้ก็คือแฟนๆก็คือติดตามเราเยอะแล้ว
อ๋อ ถ้าคาดหวังเราก็อาจจะแบบ อยากให้มีแฟนๆที่แบบเยอะขึ้น แบบเยอะขึ้นกว่านี้
อ่า
ที่ที่ตอนนี้ก็เยอะแล้ว
อ่าอยากจะไปอีก
ที่แบบค่อนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ
เยอะขึ้นไม่พออยากให้
อยากให้ทุกคน
พี่ๆแฟนๆกลุ่มเดิมอยู่ต่อด้วย
ใช
ใช่แล้วก็รัก
่
อยากให้อยู่กับเราเป็นนาน
พวกเรา รักพวกเราเป็นนานๆนะครับ
ครับ
อ่าอ่ะงั้นพี่ว่าแกต้องอ้อนหน่อยนะอ้อนแบบว่า
เฮ้ยผมอ้อนอีกแล้วเหรอ
ขอให้แฟนๆแบบว่าเออมาหาเราหน่อย
เก็ตแล้วครับ
ก็รักพวกเราเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่รักก็รักได้แล้วนะครับ
เฮ้ย
ๆลองมารักดูแล้วจะติดใจครับ
อ่ะแล้วมอนล่ะคะปีหน้าเป็นยังไงคาดหวังอะไรบ้าง
อุ้ย
คาดหวังอะไรบ้าง ถ้าโปรเกรสพูดถึงเรื่องพี่ๆแฟนๆมาแล้วผมคงพูดถึงเรื่องงานผลงานอะไรอย่างเงี้ยผม
อ่าฮะ
คาดหวังอะไรบ้างผมอยากให้มีภาคต่อฮะจริงๆเพราะรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันมันได้อยู่กันครบอะครับมันสนุกมันแบบว่าอ่ะมันสนิทกันไปแล้วอะครับมันมันก็คงไม่อยากไปไหนแล้วอะฮะ
อ่า เพราะบางตัวละครอาจจะแบบเคลียร์เคลียร์ความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้
ใช่
ใช่ ผมก็เลยอยากให้มีซีซั่นสองมากมากขึ้นแต่แบบตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่มี
อยากให้มีเนื้อเรื่องต่อ
plan นะครับ ใช่
ก็ผมก็อยากให้เหมือนพี่ม่อนเลยครับอยากให้มีภาคต่ออะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเหมือนแบบบางตัวละครก็ยังแบบยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นนะครับก็เลยอยากมีภาคต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แบบพอเหมือนมันมันได้ทำงานด้วยกันกับอีกครั้งก็เลยแบบ
ความสัมพันธ์อะไรมากขึ้นทำงานกับเชนมากขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
อ่ะพี่เชนนะคะ
ครับผม
ผมก็หวังว่าแบบเราจะแบบทำทำงานทำกิจกรรมร่วมกันต่อไปครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่าแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบแยกหายไปไหน
อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน
อืม เพราะพวกเราแบบค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันแล้วก็แบบผูกพันกันพอสมควรครับทั้งที่แบบอยู่กันแป๊บเดียวเองนะแต่แบบรู้สึกเหมือนอยู่กันสิบปี
อืม รักกันเลยก็ได้
ใช่ครับ
อ่ะงั้นฝากนะคะฝากให้แฟนๆเนาะติดตามเนาะไปเอ่อ อี พี สิบสี่ใช่ป่ะสิบสามอ่าแล้วก็ติดตามพวกเราด้วย
สิบสามฮะ
ก็คืนนี้นะครับผม อี พี สิบสาม ก็สามารถรับชมได้ทางช่อง เก้า เอ็ม ขอ ดีกด สามสิบ นะครับ แล้วก็
สามารถ
อ้อเวลาเวลาห้าทุ่มด้วยนะครับ
เวลาห้าทุ่มแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
ไอซีอีครับ
ครับก็ขอฝากนะครับ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วก็อะไร
ขอบคุณ ครับ
Final อี พีไหม
ก็ ใช่ Final อี พี ด้วยนะครับ ก็วันที่
อ๋อใครที่ใคร
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้แล้ว
ใช่ใครที่กดบัตรมาได้ก็มาเจอกันนะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากแบรนด์ Buck Off ไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทางนี้ฝาก
อ่ะอ่ะเชนฝากหน่อยมา
อ่ะ ไปไป เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม วี
มันใกล้ๆเหรอ
ก็ของทุกคนเลย
ก็ฝากของทุกคนไป
อ๋อ ก็ขอฝาก
ได้
เอ็ม วี ที่ลงไปแล้วกับยังที่ไม่ได้ลงด้วยนะครับก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับ
อย่างที่ไม่ลงก็มีมุมไกลๆ
มี
แล้วก็ขอแค่เป็น
ขอแค่เป็นลงไปแล้ว
ขอให้เป็นลงไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
อันนี้มันใกล้อย่างเดียววะ
ครับผม
แค่อย่างเดียวเหลือแค่อย่างเดียว
อย่างเดียวแล้ว นั่นแหละ
รอดูเลยครับ
ก็
นะครับฝาก เอ็ม วี ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ